ดินแดนเมืองปราสาทหิน
ดินแดงอีสานใต้
ตอนนี้อยู่ไหน เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปราสาทเขาพนมรุ้ง
อ่า โอ้โห ทำไมแม่นจังอะคุณ
พนมมือ
บ้านเก่าใช่
พนมมือ
ไหนไหนพาเบส
พนมมือ
เที่ยวดิ
นี่บอสเป็นญาติกับพนมรุ้งนะเนี่ยบอสเป็นเขาพนมมือ
ทำ โอ้ย
บุรีรัมย์อะไรนะปราสาท
เมืองปราสาทสายฟ้า
ปราสาทสายฟ้าเหรอนี่เหรอ
เออ
แล้วเมืองทองไม่ว่าเหรอ
เออ
ฮะแล้วเมืองทองไม่ว่าเหรอ
ไปเที่ยว
เอามาเที่ยว
เที่ยวเฉยๆ
ระวังระวังเมืองทองระวังเมืองทองเขาว่าเอานะ
แล้วก็ฟังว่าไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันเออเอ๊ะเอ๊ะประสาทประสาทประสาทแบบว่าฟังไม่รู้เรื่องเลยบอสอ่ะ
ไปไปเราไปเที่ยวข้างใน คือเบสไม่คือเบสจะบอกว่าเราเราอะเคยมาที่นี่แล้ว
อันนี้ไม่ใช่ ของพญานาค
เพราะว่าตอนนั้นน่ะโบ๊ทเขามาคัดบอลติดที่นี่ที่บุรีรัมย์
แป๊บนึงนะ เป็นสัตว์เทพ
แล้วเบสอะ แล้วเบสก็มาอยู่นี่ประมาณเจ็ด กี่วันนะแม่สามวันประมาณนั้นแหละ
สิงห์อ่ะ
มาเที่ยวทุกที่เลย
สิงห์อ่ะเป็นสัตว์ในนิยาย ที่มาพักอยู่ที่เนี่ยตอนสมัยก่อนนะครับ
ไหนเขารู้อะเขารู้เห็นปะ
ก็มันมีป้ายอ่านอยู่
เขาเป็นเด็กที่นี่
เขารู้เราจะเข้าไปข้างในกันนะ
รู้อะไรอีกไหม
รู้
อ๋อรู้หมดรู้หมด
อะไรอยู่ตรงนี้วะ ทางเดินเด็ก คำแก้วคำแก้ว
<laughs> โอ้ คำแก้วเหียง คุณทศพล
อีหยังกะ นี่นะครับเป็นขาคนนะครับที่ขาดไปแล้ว อันนี้
ก็ ย่างไปเรื่อยๆว่าสิพออีหยัง อันนี้อหยังนี่ บรรณาลัย คืออหยัง
คือห้องสมุดที่เก็บคัมภีร์
บอกอีสาน
ห้องสมุดที่เก็บคัมภีร์หรือหนังสือสำคัญในนี้มันไม่ได้มีอีสานมาเป็นกลางล้วนเลยเนี่ยเนี่ย คัมภีร์หรือหนังสือสำคัญทางศาสนาภายใน
คือดำแท้ไปอยู่ตรงมีแสงปะ
อาคารผม
รู้ไหมโบว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าปราสาทสายฟ้า
ทำไมอ่ะ
เบสก็ไม่กล้าพูดอะเพราะว่าเบสก็รู้
เอ้ยตรงนี้ที่ ที่เขาที่ตอนสุดท้ายนี่
ตอนไหน
ตอนที่
เจ้าแม่ออกมา
ชายเจ้าแม่ออกมา
ยังไม่จบ
เนี่ยเดินมาแบบเนี้ย เนี่ยเดินมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็แปลงร่างเป็นงู
<laughs> พักพักภู คนเยอะแกอย่าปั่นดิ
ใช่ด้วย
อะไรเหรอ
ตอนฉากสุดท้ายอ่ะ
นาคีเหรอ
นาคีอาละวาด แล้ว
เขาเดินตรงนู้นใช่เหรอ เดินตรงนู้นพอไปดูใหม่นะ ตรงแรกเถอะที่แกบอกตรงนี้เขาจะเดินยังไงนางเอกเขาเดินไม่กี่ขั้น
แล้วคุณหมอ เดินไม่กี่ขั้น
คือพระเอกนางเอกเขาเดินมาไม่กี่ขั้นเขาแปลงเป็นงูเลย
งูก็ไปตรงนู้นไง
แต่งูตรงนี้งูเลื้อยไม่ใช่หรอ
เออ เอาเดินลงไป
แล้วอะไรวะเราคุยเรื่องนาคีเฉย ปูถ่ายรูปให้หน่อยดิ ปูถ่ายรูปให้ให้ห้าร้อย เอาจริงนะ โอเคถ่ายรูปแบบนั้นทุกคนมาอีกที่หนึ่งแล้วค่ะอีกที่หนึ่ง
ปราสาทเมืองต่ำ
เอาอีกรอบนึงดิ
ปราสาทเมืองต่ำ ปราสาทเมืองต่ำ
ว่าวอีสาน
ปราสาทเมืองต่ำ
เมืองต่ำเมืองต่
ปราสาทเมืองต่ำ
เสกมานะ
เสกโลโซ
โอ้ย ช่วยไม่ใช่ละ
ในในช่องเรานะคะถึงแม้ว่าน้องภูเนี่ยจะอยู่เมืองทองแต่เราอยากรู้มากเลยว่ามีแฟนๆบุรีรัมย์ไหม ถ้ามีช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะเราจะรออ่าน
ทำไมมันต้องตั้งชื่อว่าเมืองต่ำด้วย
มันแบบ เขาสร้างไว้แบบ ต้องขับรถลงเนินมาหรือเปล่ามันก็เลย ตั้งว่า เมืองต่ำอ่ะ
แต่เรานั่งรถตู้มันไม่เห็นลงเลย มันขึ้นไปแล้วก็ฝุ่น
ไม่รู้ไหม
เนี่ยมัน
เฮ้ยโบ๊ทไปว่าตรงนี้หรือเปล่าที่นาคีออกมา
สวยมันสวยมากเลยแม่ว่าที่นี่สวย
นี่ตรงนี้คุณทศพลมาหาคำแก้ว
<laughs> ทุกที่อ่ะ เขาหากันทุกที่เลยเหรอ
เอาไว้เตะบอลได้เลยน่ะ นี่มันมีบันไดอยู่
โอ้ช่วยฉันด้วย
มันมีบันไดอยู่ตรงนี้
คือถ้าใครใส่ส้นสูงมาเดินนะ ตาย นี่ใส่ผ้าใบยังลำบากเลยเนี่ย
รองเท้าแตะลำบาก
ภูจ๋าจับมือฉันหน่อย
ไม่
<laughs> ทุกคน เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปขอถ่ายรูปเล่นกันนะ <laughs> น้องภูห้าร้อย โอ้โอ้โอ้ล้มล้ม ห้าร้อยมานี่เลย จะเอาไหม ถ่ายรูปแป๊บ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หนึ่งแล้วก็คือ
สวนคุณย่า
คุณปู
ถามพาม
ผ่ามพาม ไม่พ่อก็ลูกแหละเล่นกันอยู่สองคน
อ่า
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน
ว่าจะเล่นพ่อเล่นก่อนใช่ไหม
โค้ชเตรียมไว้แล้ว
เอามาทายมา
น้องก็ดูคลิปประจำเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามประจำเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
สวยกว่าใน
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่น้องบอกสวยกว่าในกล้อง เฮ้เฮ้เฮ้ มีคนมาผู้อย่าเพิ่งยกแรง
เราจะได้ไปสนาม
กระท่อมนะคะ กระท่อมเขาเรียกว่าอะไร ภาษาอีสานอะเทียงหน้า
เถียงนะ เถียงหน้า
เทียงหน้า
อ่า
นะเทียงหน้า
เถียงนาน้อยเนี่ยเขาเรียก
เทียงนาหน่อยเพราะว่ามันน้อยถ้าเทียงนาถ้าใหญ่ๆแล้วก็เทียงนาใหญ่เทียงนาใหญ่
พ่อไปไหน
รูปหนึ่งครับหนึ่งสอง
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยรถเยอะ รถเยอะมากข้ามไงดีอะ ภูภู
ขอร้องเถอะหยุดหยุดหยุด หยุดเถอะ
ไปดิเดินเดิน
หยุดเถอะหยุดหยุดหยุด
ไปวิ่ง
หยุดฟังมันโต
สนามบอลบุรีรัมย์ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันว่านางภูนางกล้าซื้อหรือเปล่า แกล้งนางนะแกล้งนาง
แต่ละนัดนี่แหละชอบ
ถ่ายแล้ว ถ่ายสตอรี่มา
ผมเอาไปเป็นที่ระลึกนะครับเพราะผมอยู่เมืองทอง ผมมาเที่ยวที่
เฮ้ยแล้วจะหันมาหันหลังให้กล้องทำไมวะ
เดี๋ยว คือบอสซื้อที่ระลึกนะครับบอสไม่ได้ใส่นะครับบอสยังรักเมืองทองอยู่นะครับ โดนด่า
ยังไม่ถึงคิวสักที ปั่นอีกแล้ว คือเบสกับโบ๊ทอะแยกกันต่อแถวใช่ปะแล้วเบสอะจะถึงแล้วแต่โบ๊ทยังอยู่ที่เดิมอะ
สูสีกันมากเลย
ดูสิอะใครถึงก่อนกัน เบสอยู่แล้ว
นี่ผ่านไปอันนี้อันนี้ผ่านไปยี่สิบกว่าคิวแล้วอันนี้ยังไม่ได้ผ่านสัก
<laughs>
ครับผม
ร้ายปะร้ายปะร้ายทั้งพี่ทั้งน้องอะ ฉันบอกแล้วว่าให้มาแถวฉัน
ขอบคุณครับ
เอาตังทอนด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เห็นปะก็แค่เนี้ย แถวฉันแต่แรกก็จบละ ออกทางนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรถแข่ง
From Malaysia two thousand seventeen.
โอ้โห อะไร ระวังตกโบสขาเล็กๆอยู่อะ
ขึ้นขึ้นไปข้างบนเลยข้างบนเลย ไม่ร้อน
โอ้โห โอ้โห นี่ไม่ใช่อะไรนะ ร้อน ดูดิ เต็มหมดเลยอ่ะ ฝั่งนู้นก็เต็ม ฝั่งนู้นก็เต็ม โอ้โห อะไรจะคนเยอะ
ไม่เคยมาดูอันนี้เป็นครั้งแรกแล้วเนี่ยที่บอสดูแข่งรถ
ดูเป็นปะ
ไม่เป็น
ต้องดูรถเป็นด้วยนะว่ายี่ห้ออะไร ความเร็วเท่าไหร่อะไรเงี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโบ
อุ้ยดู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 
โอ้ยเจ๋งอ่ะ ว้ายตื่นเต้น โอ้ยโบ เท่ว่ะ
ความทำไมอ่ะ
โอ้ยโอ้
โอ๊ยดูแข่งมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นไงแล้วก็ปิดหูก่อนก็แล้วกันไม่ไหว เสียงเสียงแสบแก้แสบ เวลาเวลาเขาดีสูตรเขาจะ
เอาอีกดิเอาอีกดิ ทำไมแกทำแล้วมันตลกวะ
ความรู้สังไหนสังแล้ว
อีหยัง
สัง
สิไปไหนสิไปไหน
ฮะ
สิไปไหน
กับกุ้งครับ
กับกุ้ง <laughs> กับกุ้งเทพ
แม่แล้ว มืออื่นมี แข่งบอลเด้อก็ ก็
ไหวบ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่สวัสดีครับ จบแล้ว